อันนี้ฝรั่งบ่ครับเนี่ย
พี่น้อง สภาพสงกรานต์วันแรก สวัสดีค่ะ Happy เดี๋ยว happy สงกรานต์
Happy วันสงกรานต์
พี่น้อง พี่น้อง
แต่งตัวออกจากบ้านยังไม่ถึงนาทีเลย
ตอนนี้กำลังจะไปหาฝรั่งนะคะ ฝรั่งมาร้านบ้านตาเนาะ แต่ว่ายังไม่ได้ออกไปไหนเลยอะทุกคน อุ้ย ปาปา ทุกคนดูสภาพคนขับนะคะ คนนี้โสดนะคะ โดนปะแป้งเยอะสุด ปาปา โอ้ สภาพ พี่น้อง
สวัสดีจ้า อ้วนอวยพลอยกับเจกลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ Happy สงกรานต์ Day 13 เมษา สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทย รวยๆ ล้านๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เฮงๆ กันทั่วหน้านะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้บรรยากาศนะคะ ก็สิเป็นอยู่บ้านคุณตานะคะ ก็จะเป็นแบบคุณตาก็คือน้องชายยายพลอยค่ะทุกคนนะคะ มื้อนี้ทุกคนค่ะสนุกสนานเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พลอยสิพาทุกคนไปไสนะคะ เข้าเมืองบ่ หือไปตะลอนทัวร์แถวไหนก็ติดตามนะคะ พี่น้องคะ ผู้อันฝรั่งลาวมักหลายค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นปีที่ 3 ของแฟนพลอยแล้วนะคะ ที่อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ที่ได้มาสงกรานต์เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นปีที่ 3 ของเราแล้วค่ะ ที่ได้เล่นสงกรานต์ที่นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศจ้าพี่น้องค่ะ เฮฮาปาร์ตี้นะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้พลอยนะคะ ก็มีแพลนนะคะว่า เอ้ย เราจะไปที่ไหนกันดี มื้อนี้ก็คอยติดตามเด้อค่ะ ว่าพลอยสิไปไสพี่น้องคะ อันสงกรานต์ Day ได้ไปไหนไหมคะทุกคน หรือทุกคนถึงบ้านแล้วหรือยัง หรือว่ากำลังเดินทางอยู่ก็ขอให้ปลอดภัยเด้อค่ะ ทุกคนขับขี่ปลอดภัย อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ไปหม่องใดในหมู่บ้านก็สิชุ่มฉ่ำค่ะทุกคนค่ะ พลอยเปียกตั้งแต่อันบ่ทันได้มาหาคุณเจนะคะ อันเด็กน้อยแถวบ้านลาวดักค่ะ พี่น้องคะ มีโอกาสก็ได้รดน้ำดำหัวอันผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าน้าพลอยนะคะ ลาวเอาคุถังนี่ค่ะ มาสรงน้ำ <laughs> ทุกคนค่ะ บ่แม่นสรงเด้ อันนี้ราดเลยเทเลยค่ะ ทุกคน ก็เป็นบรรยากาศนะคะ คุณยายชอบค่ะ เพราะว่าคุณยายเพิ่งไปดูวัวมานะคะ ทุกคน ลาวฮ้อนหลายพี่น้องคะ มาพี่น้องคะ เตรียมแล้วค่ะ ตอนนี้เตรียมเสบียงนะคะ รถพร้อม คนพร้อม เสบียงพร้อมนะคะ นี่พี่น้องคะ อันนี้พลอยก็อยู่ข้างเทิงบ้านคุณตานะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่อยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวพลอยจะถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ พี่น้องคะ เตรียมออกค่ะตอนนี้
มา อ้าว มา มา เร็ว
แต่สวยนะ
สวยจริง
ในหมู่บ้านนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศในหมู่บ้านค่ะ พี่น้อง ป้าออกถนนใหญ่ก็มาตรงนี้เลยค่ะ สี่แยกกระสังนะคะ ตรงแถวแถวดูโฮมค่ะ ทุกคน นี่เป็นบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศนี่ก็จะชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำนะคะ ทุกคน น้ำเย็นแน่กะสิซักพี่น้องค่ะ อู้ เย็นหลายนะคะ อากาศร้อนๆ แบบนี้เนาะค่ะ วันนี้บุรีรัมย์ไม่ค่อยมีแดดนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีมาก พลอยก็เลยขับมาอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ มารับอ้ายลาวค่ะ แล้วก็มาเอาน้ำบ้านลาวนำพี่น้องในหมู่บ้านนี่นะคะ เขาก็สิมีอันรถแห่พี่น้อง มื้อนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ในตำบลเดียวกันค่ะ ลาวอันแห่นาคพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าได้เห็นไปแล้วเนาะค่ะเนาะฝรั่งแล้วก็ลงไปเต้นนำเขาอู้พี่น้องคะฝรั่งหยังกระดอกกระเดี่ยมักม่วนนะคะ อันนี้แฟนพลอยนะคะ ก็ลงไปเต้นเนาะอันนี้ก็อยู่ในตำบลเดียวกันนี่แหละค่ะทุกคนพลอยมารับอันอ้ายแล้วนะคะ ก็เลยได้มาเต้นรถแห่นำเขานะคะ ตอนนี้กำลังจะคิดว่าออกไปถนนใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะนี่ก็สิเป็นบรรยากาศในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะบ้านหนองหัวลิงค่ะ ทุกคนก็จะเจอญาติหลายเจออีหยังหลายนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศที่พลอยถ่ายในหมู่บ้านนะคะอู้พี่น้องค่ะบรรยากาศดีแฮงมื้อนี้บ่ฮ้อนเลยค่ะ ป้าพี่น้องคะมุ่งสู่เข้าในเมืองนะคะ ในเมืองตัวบุรีรัมย์เนาะทุกคนเนาะขี่ปลอดภัยค่ะ ทุกคนไปช้าๆเรื่อยๆค่ะ ทุกคนเพราะว่ารถช่วงนี้ก็ติดเนาะค่ะเนาะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศไปเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า
นี่ไงพลอยเป้ง
เฮ้ยเดี๋ยว
อย่าไปสาดหน้าเขา
หาทางนั้นเขา ขออนุญาตนะครับ อุ้ย อันนี้ฝรั่งบ่ครับเนี่ย ปะแป้งปะแป้ง อุ้ย พวก
จ้าเข้ามาในเมืองแล้วเนาะค่ะเนาะฝรั่งเราก็มักหลายค่ะ ทุกคนฝรั่งเนี่ยก็คือถ่ายวิดีโอตลอดเลยนะคะ แต่ก็บ่กังวลค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์กันน้ำได้นะคะตัวพลอยนี่พลอยก็ถ่ายพลอยก็อันเอามาถือถ่ายคือกันค่ะโทรศัพท์กันน้ำได้ค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะวัยหลอกวัยรุ่นหลายหลายค่ะ ทุกคนค่ะแถวถนนในเมืองเนาะค่ะเนาะมีวัยรุ่นเยอะแยะเลยเนาะค่ะเด็กน้อยแล้วก็มักเนาะเล่นน้ำพลอยนะคะ กับพวกตาแล้วกับพวกพี่นี่เว้ากันอยู่ค่ะว่าเฮาสิไปในเมืองดีบ่ตรงที่สวนลมนะคะ จุดที่เขาแบบ ที่เขาเล่นกันเลยอะค่ะทุกคนแต่ว่าแฟนพลอยก็เลยบอกว่า ไปไหนไปกันนะคะ แต่ว่าพวกพลอยคุยกันแล้วเนี่ยก็คือว่าบ่อยากเข้าในเมืองนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยอาจจะติดถึง2-3ทุ่มเลย ปีที่แล้วพลอยมาเนี่ยรถติดนะคะ ติดไม่ไหวติดแบบบ่ได้ออกเลยอะค่ะ ทุกคนค่ะเพราะว่าเขาก็จอดเล่นน้ำกันเนาะค่ะเนาะช่วงสงกรานต์พี่น้องค่ะโอ้ยฝรั่งมากหลายค่ะ เด็กน้อยเด็กไหลกันหลายหลายค่ะ ทุกคนวัยหลอกวัยรุ่นนะคะ อันนี้พลอยเข้ามาแล้วค่ะมองนี่แหละค่ะ จุดที่ติดเลยนะคะ ที่เขาจะไปสวนลมกันนะคะ ทุกคน แต่ว่าพลอยนะคะจะกลับบ้านนะคะ จะไปทางสนามช้างอารีนาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะนี่ทุกคนเขากำลังรอต่อเข้าไปที่ สวนลมนะคะ แต่ว่าพลอยคิดว่าบ่น่าจะจอยเท่าใดนะคะทุกคน เพราะว่ารถมันติดคักโพดนะคะ นี่กะสิ รถกะสิไปทางสนามช้างอารีนา ทางวงเวียนช้างนะคะทุกคน เดี๋ยวพลอยจะไปทางนี้ แต่ว่าพลอยถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ นี่ในตัวเมืองบุรีรัมย์เลยนะคะ ตรงศาลากลางเก่าค่ะทุกคน นี่นะคะ แถวๆอำเภอเมืองนั่นแหละค่ะทุกคน นี่เป็นถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเส้นหน้ามอนะคะทุกคน นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ หม่องนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นตึกสูงๆ ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะทุกคน ไปพี่น้องคะ ไปเบิ่งบรรยากาศกันว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง นี่ฝรั่งก็เล่น <laughs> พี่น้องคะ ฝรั่งในบุรีรัมย์หลายอยู่เด้ค่ะ ที่เขาเล่นนะคะเนาะ เออ นั่นแหละ แต่ว่าพลอยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นพนักงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเซเว่นหรือพนักงานต่างๆนะคะ ตามคอมพานีหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ เขาก็ออกมาเล่นข้างหน้ากันนะคะ นี่ก็จะเป็นถนนที่จะไปทางวงเวียนช้างนั่นเองค่ะทุกคน ปะพี่น้องคะ พลอยสิพาเบิ่งบรรยากาศนะคะ ตรงตลอดทางเลยค่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็ติดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าติดช่วงแค่แบบสั้นๆเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศพี่น้องค่ะ โอ้ย นางแบบสวยแฮงค่ะ บรรยากาศนะคะ แถววงเวียนช้างเนาะทุกคน บรรยากาศดีแล้วก็สวยมากค่ะ รถไม่ติดนะคะทุกคน ช่วงนี้รถจะไม่ติดแล้วนะคะ นี่พี่น้องมาติดอันใกล้ถึงสนามพี่น้องค่ะ โอ้ย บรรยากาศนะคะ สงกรานต์พี่น้องเป็นจั่งใดแน่ก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะ ผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนาก็เอนจอยนะคะทุกคน ขอให้มีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ พี่น้อง <laughs> นี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะ โอ้ เดี๋ยวพลอยสิให้ทุกคนนะคะ เบิ่งภาพบรรยากาศพลอยถ่ายไว้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เอารูปมาฝากค่ะทุกคนค่ะ EP นี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ แฮปปี้สงกรานต์เดย์นะคะทุกคน เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า